สวัสดีค่ะทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะทุกคน กินกันเลยค่ะแล้วลูกชายนั่งเฝ้า <coughs> ลูกชิ้นทำเองค่ะทุกคน ผักไม่ค่อยเยอะค่ะ มีถั่วแล้วก็ผักชี เพื่อนๆใครเคยเห็น กะปิตาเรือใบเพื่อนๆบ้านเรากินแต่แบบนี้ค่ะแถววังน้ำเขียว <laughs> กินยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ตั้งแต่เด็กค่ะคุณ จะมีตลาดเจ้าประจำอยู่ค่ะ ซื้อกะปิ แต่แถวตลาดบ้านเราเขากินแต่ยี่ห้อนี้นะคุณ หอมดิ พริกขี้หนู หัวขาดเนาะทุกคน ฟันไม่ค่อยดีค่ะ เหมือนเคี้ยวไม่ขาดเนี่ย กินไม่ค่อยน่าอร่อยนะทุกคนนะแต่ก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยมากค่ะ อืม